โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับเกม จี ทีเอ วี กันอีกแล้วนะครับผมและหลังจากเหตุการณ์ของเรือดำน้ำเนี่ย ตอนนี้ก็คือผ่านมาเกือบจะเดือน สอง เดือนแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือพวกผมเนี่ยสั่งลูกน้องให้เอาเรือดำน้ำไปทิ้งลงทะเลและหลังจากนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือพวกผมเนี่ยรอดแล้วนะครับ และตำรวจก็คือรู้สึกว่าจะเริ่มแบบหยุดที่จะหาแล้วนะครับ ก็คือง่ายๆว่าเขาเนี่ยหยุดหาพวกผมแล้วนะครับ ทีนี้ก็คือสบายใจได้นะครับ และตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะไปหาพวก FIB ครับ เนื่องจากคือเขาเรียกมาคุยแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเกิดเหตุการณ์เล็กน้อยครับผมก็คือมีคนเนี่ยขโมยของจากร้านของผมครับ ก็คือเขาเนี่ยขโมยเงินจากร้านของผมนะครับ และทีนี้เนี่ยเขากำลังจะหนีผมอยู่แล้วบอกเลยว่าผมไม่ยอมปล่อยเขาไปแน่ครับผมตอนนี้คือผมจะรีบตามเขาไปเก็บถึงที่และหลังจากนั้นก็จะเอาตังค์ของเราคืนนะครับ คือช่วงนี้เนี่ยในเกมก็คือโจรเยอะมากเลยนะครับผมก็คือแบบอยู่ดีๆก็มีคนมาขโมยตังค์อะไรได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ควรจะระวังอย่างดีนะครับ ทีนี้ก็คือตามมันไปก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือยิงกันมาเอ้ยแล้วก็รถของผมนี่คือเกือบคว่ำอะครับเมื่อกี้แต่รอดมาได้นะครับเราก็ต้องระวังนะครับผม คือพวกมันเนี่ยมีทั้งคนขับรถมีทั้งคนยิงนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยมีอยู่คนเดียวแล้วก็นั่นแหละครับผมผมนี่ก็คือแบบต้องยิงเองแล้วก็ขับเองนะครับ ก็มันจะแบบทำให้ลำบากหน่อยนะครับ แล้วก็ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าสำหรับคลิปต่อไปของเกม จี ทีเอ วี เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากให้มีนะครับวันนี้คือพูดแรกๆเลยนะครับ ก็คือเราต้องกดไลค์ให้ถึง ห้าสิบ ไลค์นะครับ ก็คืออันนี้ง่ายๆสำหรับคนดูอะครับ เรามีตั้งหลายคนแล้วก็กดไปเลยสิครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่กดนะครับมาตอนนี้ก็คือชนเขาไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อันดับแรกเราจะไปเอาตังค์ของเรากันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเฮ้ยแล้วก็มีคนขับมอไซค์มาขวางทางว่ะทุกคน แล้วก็ชนมันเลยดีไหมเนี่ยแล้วก็เอาไม่เป็นไรช่างมันหยิบปืนมายิงมันเลยดีกว่าเนาะทุกคนง่ายกว่านะครับผมทีแรกกะว่าจะชนแต่ขี้เกียจเลี้ยวรถนะครับ ก็เลยหยิบปืนมาจ่อหัวมันนะครับ และทีนี้เนี่ยกระเป๋าตังค์เนี่ยก็คือตกลงไปข้างล่างนะครับ ซึ่งกระเป๋าข้างในนี้เนี่ยก็จะมีเงินของเรานะครับ แล้วก็เก็บครับผมทีนี้ก็คือได้เงินกลับมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ก็คือขึ้นรถแล้วกลับนะครับผมไอ้แก๊งโง่ๆพวกนี้นี่ก็จะมาหาเรื่องผมเนาะซึ่งมันก็แบบคงรู้จักกับผมยังไม่ดีพอนะระดับมาเฟียใหญ่อย่างไมเคิลนี่จะยอมให้ใครมาปล้นได้ไงกันแล้วทุกคน มาตอนนี้ก็ช่างมันครับทีนี้เนี่ยเราจะรีบทำการไปหาพวก FIB กันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะแบบทำการคุยนะครับว่าเขาจะเรียกผมมาหาเรื่องอะไรเร็วก็รอบนี้เนี่ยเขาไม่ได้เรียกแค่ผมคนเดียวนะครับเขาเนี่ยเรียกเทเวอร์กับแฟรงคลินมาด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกมาทำอะไรแล้วก็คือเขาเนี่ยไม่ยอมลบข้อมูลของผมสักทีอะครับไอข้อมูลที่แบบเกี่ยวกับการปล้นธนาคารเมื่อหลายปีที่แล้วของผมครับซึ่งมันนี่คือโคตรเหลี่ยมเลยนะครับผมตอนนี้ก็คือเราทำได้อย่างเดียวเลยครับก็คือไปหาเขาแล้วมั้งแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถึงอย่างสวยงามแล้วนะครับผมมาแล้วก็ตอนนี้แบบเสียงผมอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับก็คือง่ายๆครับผมผมเพิ่งตื่นมาทำคลิปอีกแล้วนะครับผม เราก็ช่างมันครับแล้วนี่ไงทุกคนไอ้พวก FIB ก็ยืนชิลกันอยู่ตรงนี้ดูความชิลของพวกมันดิครับโอ้โหกวนประสาทมากเลยแล้วทีนี้ผมก็เดินมาบอกครับว่าเฮ้ยลบไอ้ข้อมูลของผมยังไงข้อมูลทั้งหมดนั่นนะแล้วพวกนี้ก็บอกยังยังยังจะรีบอะไรจะรีบอะไรไอ้หนุ่มแล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยจะยังไม่ลบข้อมูลของผมครับผมว่าแล้วไงทุกคนพวกนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันจะใช้งานผมให้เต็มที่แล้วมันก็บอกว่ามันจะมีภารกิจใหญ่ให้ผมทำครับ และตอนนี้เทเวอร์มาแล้วครับผมเทเวอร์เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูกันก่อนนะครับว่าเทเวอร์จะบอกว่าอะไรนะครับ แล้วก็เทเวอร์นี่มาปุ๊บมาขอตังค์เลยนะครับ ตังค์จากรอบที่แล้วนะครับ ซึ่งพวกนี้บอกว่าเดี๋ยวจะโอนไปให้นะครับ ซึ่งรอบที่แล้วเราก็ทำงานให้พวกนี้ไปค่อนข้างจะหลายครั้งแล้วนะครับ และเขาเนี่ยบอกว่าเขาจะโอนเงินให้พวกผมให้นะครับ ส่วนเรื่องการทำงานเนี่ยพวกผมก็ยังคงต้องทำงานให้พวกนี้ต่อนะครับ มันนะบอกว่าพวกผมก็ทำงานให้เขาแล้วก็คือเขาเนี่ยจะโอนตังค์ให้พวกเรา แต่ว่าจริง ๆ มันค่อนข้างจะเสี่ยงครับผมแต่ละงานที่เขาสั่งเนี่ยแล้วก็อีกอย่างครับผมคือเราต้องแบบทำอย่างระมัดระวังและแถมถ้าเกิดว่าเราพลาดขึ้นมาเราก็ซวยถ้าเกิดว่าแบบถ้าเกิดว่าแบบพลาดก็ซวยถ้าไม่ทำก็ซวยเหมือนกันเลยครับก็คือมันจะเอาข้อมูลของเราไปเปิดเผยไงอันนี้แหละครับผมคือการโดนแบล็กเมลแบบเต็มๆและดูสภาพของพวกผมสามคนดิครับก็คือแบบนั่นแหละทุกคนโดนสั่งแล้วไงจังหวะนี้ก็คือง่ายๆครับผมโดน FIB สั่งอีกแล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยเราก็ไม่มีทางจะปฏิเสธได้แหละครับเนื่องจากพวกนี้เนี่ยมีข้อมูลของเรานะครับทีนี้ก็คือง่ายๆครับผมเราเนี่ยก็ต้องโอเคแหละเนาะเราก็คือรับงานมาอีกทีนะครับเขาก็คือบอกว่า หลังจากที่ทำงานให้เขาเสร็จเนี่ยเขาจะโอนตังค์ให้เราเราก็โอเคโอเคได้และทีนี้เนี่ยเขากำลังจะอธิบายให้พวกผมนะครับว่ารอบนี้เนี่ยงานที่จะไปทำเนี่ยก็คือไม่ธรรมดานะครับก็คือในงานเนี่ยจะมีการปล้นการฆ่าอะไรที่ค่อนข้างจะแบบโหดนะครับแล้วก็คือเราต้องเตรียมของอย่างดีนะครับซึ่งเราจะเตรียมของใหญ่ๆอย่างเช่นรถขยะนี่มันบอกให้ผมไปเอารถขยะด้วยนะทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะให้ผมทำอะไรเดี๋ยวเป็นว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะบอกผมอีกทีนะครับส่วนสำหรับตอนนี้เนี่ยพวกผมก็ต้องไปเอารถขยะแล้วก็ไอ้รถที่เป็นรถลากรถแล้วก็รถธรรมดามากันก่อนเลยว่าแล้วกันเนาะตามที่พวกเขาบอกนะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็คือคุยกันก่อนนะครับว่าพวกกูสามคนนี้ซวยกันอีกแล้วเนาะซึ่งชีวิตของพระเอกสามคนของเราเนี่ยก็จะแบบมีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีแล้วก็ธรรมดาของมาเฟียแหละครับทุกคนเราก็ต้องเข้าใจกันนะครับแล้วก็สำหรับความซึ้งของเราสามคนนี้เนี่ยทุกคนก็รีบกดไลค์ให้กันเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันเต็มๆด้วยนะครับผมสำหรับความซึ้งของพวกเราสามคนนะครับก็คือแบบนั่งคุยด้วยกันสนิทกันนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมีแค่ไมเคิลกับเทเวอร์ที่เป็นเพื่อนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือแฟรงคลินก็มาเป็นเพื่อนของเราอย่างเต็มๆแล้วนะครับก็คือหลังจากเหตุการณ์ของช่วงนั้นส่วนซีนิออนนี่คือป๊อตมากเลยทุกคนที่เขาบอกว่าจะมาขู่เขาได้แค่ขู่แต่ไม่ค่อยทำอะไรเลยทุกคนซีนิออนเนี่ยแต่ก็ช่างมันครับมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะทุกคนเดี๋ยวเป็นว่าไว้ว่างๆเอาเขาเป็นเพื่อนด้วยคนเลยดีไหมแต่ก็ช่างมันนะครับตอนนี้เรารีบไปเอาพวกที่เป็นพวกรถกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนบ้าง ทีนี้ก็นะครับผมง่ายๆว่าขับรถไปอย่างชิวๆนะครับ แล้วก็เราจะไปเอาเจ้าพวกรถที่เขาบอกนะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะเตรียมดูนะครับว่าในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะต้องยังไงบ้างทุกคนแล้วก็กับคลิปของเกม จี ที เอ วี เนี่ยทุกคนครับอันนี้คือสาระเลยนะครับ คือเราคิดเห็นอะไรยังไงกันบ้างครับ แล้วก็เราอยากให้ผมเนี่ยปรับปรุงแก้ไขส่วนไหนบ้าง และช่วงนี้เนี่ยคือผมจะไม่ค่อยใส่เพลงพื้นหลังในคลิปของเกม จี ที เอ วี อะครับ เราก็คือฝากคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับว่าผมควรใส่ดีหรือไม่ควรใส่ดีหรือว่าจะให้ฟังเสียงพื้นหลังของเกมเลย หรือจะเอายังไงเราก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิทธิ์ของคนดูช่อง OniiChan Gaming เลยนะครับว่าอยากจะดูคลิปของผมแบบไหนแล้วก็ใครอยากจะให้ผมปรับปรุงส่วนไหนปรับปรุงการพูดให้ช้าลงหรือไวขึ้นอีกหรือยังไงเราก็ฝากคอมเมนต์กันมาบอกได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือสาระเลยนะครับ เราก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผมส่วนตอนนี้เนี่ยเราก็จะรีบทำการขับรถไปต่อกันเลยก็แล้วกันเนอะแล้วก็รู้สึกว่าผมเนี่ยหาทางไม่เจอครับผมเราก็ต้องใช้ Google Map อีกทีแหละครับผมมาตอนนี้ก็คือรีบเข้า Google Map แล้วก็เล็งทางที่เราจะไปกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะคือไอ้พวก FIB นี่คือแต่ละทีที่สั่งงานมันจะยุ่งยากมากเลยนะครับแล้วก็คือมันเป็นแต่ละงานที่แบบปฏิเสธกันไม่ได้ด้วยไงก็คือมันด้วยความซวยอะเนาะแล้วก็นี่ครับผมรถนี่ก็คือกำลังจะเคลื่อนที่อยู่พอดีเลยทุกคนเราก็จะมาทำการขโมยรถของเขานะครับและหลังจากนั้นเนี่ยรถขยะก็คือเสร็จผมไปแล้วนะครับผมตอนนี้คือเหมือนไม่มีอะไรจะขโมยแล้วว่าทุกคนขโมยอะไรดีๆก็ได้อย่างเช่นแบบรถสปอร์ตรถแลมโบกินี่เฟียวๆแต่ดูที่ขโมยดิครับรถขยะทุกคนโอ้โหแล้วก็เอาทุกคนจังหวะนี้เนี่ยคนที่ผมขโมยรถขยะของเขาเนี่ยเขาโทรแจ้งตำรวจเลยเหรอแล้วก็ตามผมสองดาวเลยเหรอแค่เรื่องแค่นี้นะแล้วก็โอ้โหทุกคนแล้วผมจะเอารถขยะนี้ไปหนีตำรวจยังไงดีวะเนี่ยทุกคนโอ้โหท้อเลยดูดิทุกคนคือเรื่องแค่นี้ถึงก็ต้องตัวตำรวจเลยเหรอรถนี่ก็ไม่น่าจะแพงมากหรอกครับทุกคนว่าแต่ตอนนี้ก็คือหลังจากที่หนีตำรวจไปสักพักเราก็หนีกันมาได้แล้วนะครับและทีนี้ก็คือจะเอารถขยะนี้มาจอดตามที่ที่เขาบอกนะครับและหลังจากนั้นจะไปเอาคันต่อไปนะครับผมมา จังหวะนี้ก็คือเทเวอร์ของเราเนี่ยเอามาจอดหนึ่งคันแล้วนะครับและทีนี้เราจะไปหาคันที่สองกันนะครับผมมาและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็คือจะไปเอาคันที่สามหรือไม่เราก็จะโทรถามพวก FIB นะครับว่าจะให้เอาไงต่อดีซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะเอายังไงกับผมกันแน่ตอนนี้ก็คือเดินทางมาสักพักเนี่ยตอนนี้เวลาก็คือง่ายๆครับผมขึ้นตีห้าแล้วนะครับเราก็แบบเริ่มจะแบบมีสว่างก็คือง่ายๆว่าเริ่มจะแบบท้องฟ้าเริ่มสะอาดแล้วนะครับคือภารกิจส่วนใหญ่ของเกม จี ทีเอ วี ของผมเฉพาะเนี่ยของผมโดยเฉพาะเลยนะครับจะเป็นแบบเวลากลางคืนนะแล้วก็ขอโทษนะวัยรุ่นที่ต้องยิงนะเนื่องจากคือถ้าเกิดว่าผมไม่ยิงคนนี้เนี่ยผมก็คือพอผมขโมยรถของเขาเขาก็จะโทรหาตำรวจไงผมก็เลยคงต้องเก็บเขานะครับและทีนี้เนี่ยเราก็จะขับรถเจ้าตัวนี้นะครับและหลังจากนั้นก็จะเอาไปนะครับผมว่า มันน่าจะให้ผมขโมยรถอะไรแพงๆแน่เลยทุกคนเราเดากันหน่อยสิครับว่าเขาจะให้ผมทำอะไรอ่ะทุกคนดูดิเนี่ยคือเขาเอาให้เขาให้เอาเขาให้ผมเอารถลากมาทุกคนเดี๋ยวเราจะลองวิเคราะห์กันก่อนนะครับคือ OniiChan Gaming ก็พาคิดได้เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนคือเราคิดดูนะครับว่าสิ่งที่เขาให้ผมมาเอาเนี่ยจะมีรถขยะแล้วก็รถลากรถนะครับซึ่งรถขยะมันเอาไว้ทำอะไรวะทุกคนเอาไว้เก็บขยะไงแต่ว่าเราไม่น่าจะไปเก็บขยะหรอกมั้งทุกคนมันไม่ใช่หน้าที่ของเรานี่แล้วก็นั่นแหละครับผมตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆว่างงกันอีกแล้วนะครับว่าจะต้องทำยังไงดีแต่ก็ช่างมันนะครับมาเราจะรีบทำการทำต่อเลยก็แล้วกันเนาะที่เขาบอกไว้นะครับทีนี้ก็คือของต่อไปที่เขาให้มาเคลียร์ก็คือตรงนี้นะครับผมมาเราก็ออกจากรถกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะแล้วก็นี่ครับผมจังหวะนี้ก็ออกจากรถแล้วก็จะเดินไปดูนะครับว่าที่เขาให้มาเอาสิ่งต่อไปเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวอันดับแรกขอโทรถามเขาก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคน และทีนี้เนี่ยเขาบอกผมแล้วนะครับก็คือที่เขาให้ผมมาที่ร้านนี้เนี่ยก็คือผมว่าแล้วไงทุกคนผมว่าแล้วเขาจะให้ผมมาซื้อพวกเกราะแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าดีๆซื้อปืนซื้อแบบซื้อผ้าปิดหน้าซื้ออะไรเยอะแยะนะครับซึ่งเพื่อทำภารกิจต่อไปเนี่ยก็คือง่ายๆว่าตามที่เขาบอกเลยนะครับว่าจะเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ยากนะครับเราก็เลยแบบต้องหาชุดเฟี้ยวๆใส่นะครับซึ่งแบบยังไงเนาะทุกคนแล้วก็อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะให้ผมปลอมตัวเป็นคนคนขับรถขยะแล้วอาจจะแบบปลอมตัวเข้าไปในที่ของเขาก็ได้นะครับวันนี้เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า FIB จะคิดอะไรอยู่นะครับซึ่ง FIB นี่ก็คือเหลี่ยมประเทศชาติซะเหลือเกินทุกคนโอ้โหเราก็ช่างมันนะครับและตอนนี้เนี่ยคือรู้สึกว่าผมเนี่ยคือซื้อของไปอย่างเรียบร้อยนะครับและทีนี้ผมจะโทรบอกไมเคิลกับแฟรงคลินกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะว่าพวกเขาถึงไหนแล้วทำอะไรอยู่และเขาเนี่ยก็คือไปเอารถอยู่เหมือนกันนะครับที่เขาบอกเนี่ยเราก็แบ่งหน้าที่กันนะครับเนื่องจากเราสามคนนี่คือแบบเฟี้ยวไงทุกคนแล้วก็นั่นแหละครับแล้วก็เราอย่าลืมเม้นต์กันมาด้วยนะครับที่ผมบอกให้เม้นต์นะครับเรื่องการแสดงความคิดเห็นของคนดูนะครับเราก็อย่าลืมเม้นต์กันมาให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ผมเนี่ยทำการพัฒนาช่องให้ดีขึ้นนะครับสำหรับคนดูโดยเฉพาะนะครับเนื่องจากช่อง OniiChan Gaming ของผมเนี่ยให้เกียรติแล้วก็คือรักคนดูทุกคนนะครับมาตอนนี้ก็คือเราเนี่ยจะทำการรีบขับรถแล้วก็ลืมไปเลยครับผมวันนี้มันวันวาเลนไทน์นี่ว่าโอ้โหแล้วก็ลืมไปเลยอะครับผมวันนี้เนี่ยดูดิครับผมดูดิครับผมคือชีวิตของนักเลงหรือจะเรียกว่ามาเฟียคนหนึ่งเนี่ยในวันวาเลนไทน์มันยังไม่มันยังไม่รอดพ้นเลยอะทุกคนแล้วก็คลิปเนี่ยนั่งทำวันวาเลนไทน์จะน่าจะได้ลงพรุ่งนี้แล้วนะทุกคนแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ว่ากันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าพูดไปสักพักเนี่ยผมจะแบบเริ่มค่อยๆพูดไวขึ้นแล้วก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมมาตอนนี้ก็คือมาซื้อหน้ากากหล่อๆเหลาๆกันก่อนเลยเฮ้ยอันนี้ก็เฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนแล้วก็ดูกันก่อนนะครับว่าจะเอาอันไหนดีนะครับอันลิงก็เท่ดีนะครับเดี๋ยวจะดูกันก่อนนะครับว่ามีอันเจสันด้วยคิดคิดหนักเลยทุกคนจังหวะนี้เนี่ยคิดหนักเลยว่าจะเอาอันไหนดีมีทั้งอันลิง อันแบบแนวคล้ายๆ monster ปีศาจมีแบบนะแบบแนวยักษ์มีอะไรเนี่ยทุกคนเราก็มีโครงกระดูกมีเยอะแยะเลยทุกคนแบบที่ผมค่อนข้างจะชอบก็คือมีเอ้ยมีลิงด้วยทุกคนนะโหมาทีแล้วก็มีแบบสไตล์มวยปั้มด้วยครับผมนักมวยปั้มอ่ะเนาะทุกคนเราก็คิดหนักเลยสิครับจังหวะนี้ว่าจะเอายังไงดีนะครับผม ทีนี้ก็ง่ายๆครับผมขอคิดก่อนนะครับว่าจะเลือกอันไหนดีนะครับคือเวลาเห็นอะไรแบบนี้แล้วเนี่ยผมจะเลือกไม่ได้เลยทุกคนแล้วก็เนี่ยแหละทุกคนเดี๋ยวดูกันก่อนนะครับเลือกอันไหนอันนึงก็ได้ทุกคนผมไม่ค่อยซีนะครับและทีนี้ก็จบแล้วครับไปแล้วบ๊ายบาย